นี่รู้หรือเปล่า ตอนเนี้ย FR Legend อ่ะ มีโหมดกลางคืนแล้วนะ เออโหมดกลางคืนอะไรของแก มันจะมีได้ยังไง นี่ไงแท้แดเป็นไง สวยใช่ไหมล่ะ เออ เฮ้ย เอาเรื่องนี่หว่า ว่าแต่มาทำยังไงล่ะ แหม ใครอยากรู้วิธีทำนะครับ เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ ไปไปไป
Keep it real.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Katsuki Official นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีเทคนิคมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ทุกคนน่าจะอยากทำกันอยู่แล้วแหละ ก็คือ FR Legend โหมดกลางคืนนั่นเองนะครับ ก็คือการวาดไฟนั่นแหละจิ้งจกจะร้องทำหาแล้วเนี่ย ตายไม่รู้เวลาเลยแม่งอัดคลิปแม่งร้อง ตอนไม่อัดคลิปมึงไม่ร้องให้ตายเถอะ โอเค เรากลับเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้ผมก็จะมาสอนวาดไฟนะครับผมไฟหน้ารถไฟท้ายรถอะไรสามารถเอาไปดัดแปลงทำได้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตในการวาดไฟหน้ารถให้ละกันนะครับ แอปพลิเคชันที่ใช้นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ PicSay Pro Photo Editor ตัวนี้หาโหลดได้จาก Play Store เลยนะครับ หรือใครอยากจะโหลดตัวโปรแบบไม่มีโฆษณานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ผมก็ไปกดโหลดกันมาได้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมีรูปก่อนนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะใช้เป็นรูปอะไรก็ได้รถอะไรก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดนะครับ พอเรามีรูปรถแล้วนะครับ ผมแล้วก็เข้าแอปไปเลยครับผม PicSay Pro นะฮะพอเข้ามาถึงแอปแล้วนะครับ ให้เรากด get a picture นะครับผม แล้วก็ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอารูปจากไหนนะครับ กล้องถ่ายรูป Import มาจากที่อื่นหรือว่าจะเป็นแกลเลอรี่นะครับ พอท่านผู้ชมกดเลือกรูปเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ normal นะ พอรูปเราเข้ามาแล้วเนี่ย ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดมาที่ด้านซ้ายล่างนะครับ ผม1ที่ ทีนี้นะครับ ให้เราเลือกอันข้างบนสุดเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ให้เรามาปรับในส่วนของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมไว้ให้นะครับ ตัวที่เขียนว่า contrast เนี่ยครับผมกดไป1ทีนะครับ ทีนี้นะครับให้มาเลือกที่ explore ช่างมันเถอะ <laughs> เป็นการปรับแสงสว่างนะครับ นี่ครับปรับขึ้นก็จะสว่าง ปรับลงก็จะมืดนะครับ ผมก็จะปรับลงนะครับ ผมปรับลงให้สุดนะครับ แต่ทีเนี้ยมันยังมืดไม่มากนะครับ มันยังมืดแบบนิดเดียวอยู่นะครับ ให้เราทำซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะครับ ให้เราทำซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งรอบนี้เราจะลดไม่เยอะมากนะครับ ประมาณ1คือลบให้มันแบบพอมืดๆนะครับ พออย่างเงี้ยดูเอาละกันนะครับผม ส่วนใครจะไปตัดเพิ่มท้องฟ้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่เลยนะฮะแต่คลิปนี้มาสอนแค่วาดไฟเฉยๆนะครับ พอเราปรับแสงได้ที่แล้วก็กดติ๊กถูกด้านขวาบนนะครับ หลังจากนี้นะครับให้เรากดมาที่3ขีดด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ผมซ้ายล่างเหมือนเดิมกดปุ๊บให้เราเลือกลงมาข้างล่างนะครับคำว่า paint นะครับ paint mark นะครับผม and selection นะครับกดไปเลยนะฮะทีนี้นะครับให้เราเลือกมาที่จุดสีเขียวด้านบนนะครับ อันนี้จะเป็นการปรับหัวปากกานะครับ ผมก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ปรับไซส์ของปากกาเป็น 100 เลยนะครับ ทีนี้แล้วก็ซูมนะครับไปที่ไฟของเรานะครับ อันนี้จะเป็นการวาด แสงสะท้อนนะครับผมให้เราทำการ mark ไปเลยครับอุ้ยเกินนะครับเกินให้เราซูมเข้ามาหน่อยนะครับเนี่ยครับอันนี้ไม่ได้วาดไฟไอ้นี่นะครับผมไม่ได้วาดไฟหลอดนะครับเป็นการวาดไฟสะท้อนนะครับแต่ผมว่ามันใหญ่เกินไปว่ะลบออกหน่อยนะครับหรือว่ากดอันนี้ใหม่ไปเลยก็ได้มันไม่ต้องใหญ่มากเอาแค่นี้พอเนี่ยครับเห็นไหมไม่ต้องใหญ่มากครับประมาณนี้ปึ๊บมาประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็ทำเหมือนกันนะครับทั้งสองข้างอุ้ยพยายามอย่ามือลั่นนะครับผม ก่อนจะวาดนะครับเช็คให้ดีนะครับว่าเรามือลั่นหรือเปล่านะครับผมจะปรับประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับให้เราเลือกคำว่า select นะครับด้านบนเหมือนเดิมนะครับทีนี้ให้เราเลือกมาที่ blur selection นะครับอันที่3อันนี้เราก็ปรับประมาณ คือแสงสะท้อนเนี่ยมันไม่ต้องสว่างมากนะครับเอาประมาณนี้นะครับผม34ประมาณนี้ครับผม30เนี่ยครับประมาณนี้นะครับปรับเกือบสุดเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ก็กดติ๊กถูกด้านขวาบนนะครับปึ๊บ ทีนี้นะครับเราจะทำการวาดไฟนะครับให้เรามาปรับหัวปากกานะครับ ตามต้องการเลยนะครับจะเอาเล็กจะเอาใหญ่นะครับแล้วแต่คนจะถนัดนะครับว่าเราจะวาดยังไงนะครับ ทีผมจะปรับสักประมาณสัก50แล้วกันนะครับ ทีนี้ปุ๊บพอเราจะวาดเนี่ย เราจะวาดยังไงล่ะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสีเขียวเนี่ยมันเข้มเมื่อกี้เราเบลอไปแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าพอเรากดติ๊กถูกปุ๊บมันยังเข้มอยู่นะครับให้เรากด ลูกช้อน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 ว่ะลูกศรอ้าวกูยังพูดผิดอีกเนี่ย ให้เรากดลูกศรนะครับด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นลูกศรชี้ลงมานะครับให้เรากด1ทีเป็นการกดกลับนะครับผมถ้าเกิดมันยังไม่หายให้กดอีก1ทีอ้าวยังไม่หายกดอีก1ที แล้วก็กดกลับมาเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ หรือใครจะกดทีเดียวก็ได้นะเนี่ยกดมา1ทีแล้วก็กดกลับอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมแต่ลองดูนะครับว่าไอ้สีเขียวๆเข้มๆอ่ะมันจะจางหรือเปล่านะครับถ้ามันจางแล้วก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้เราปรับหัวปากกาเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการวาดไฟเลยนะฮะ นี่ครับ อุ้ย เดี๋ยวผมจะวาดให้ดู1ดวงก่อนนะครับ ก็วาดไปตามไฟอะครับว่าเราจะให้ไฟดวงหลักมันอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยฮะ ปึ๊บนะครับ วาดได้พอดีนะครับผมระบายพอดี เนี่ยครับเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำไฟเลี้ยวด้วยนะครับคันนี้ นี่ครับ อุ้ย ลั่นไปหน่อย ปึ๊บ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนกลับไปได้นะครับหรือว่าทำไม่เป็นยังไงก็สอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อุ้ย พยายามอย่ามือลั่นนะครับผม ใช้2นิ้วลากเอานะฮะนี่ครับขยายหรือลากนะครับผมอย่าลั่นนะครับพยายามอย่าลั่นนะครับไม่งั้นมันจะไม่เนียนนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับให้เรากดมาที่ select เหมือนเดิมครับไปกดไปที่ blur selection อันที่3เหมือนเดิมนะครับ ให้เราปรับนะครับถ้าเป็นไฟดวงหลักเนี่ยผมแนะนำให้ปรับลงมาหน่อยเดียวพอนะครับไม่ต้องเยอะนะครับประมาณนี้ พอเรารู้สึกโอเคแล้วเราก็กดติ๊กถูกด้านขวาบนไปเลยครับ แล้วก็กดลูกศรสีเขียวด้านขวาบนไปนะครับผมแล้วก็ทีนี้นะครับให้เรามาเลือกตรงคำว่า blend with color นะครับผม นี่ฮะ ทีนี้นะครับผมให้เรามาเลือกที่ Blend นะครับผมตรงนี้ข้างบนนะครับ ให้เราเลือกเป็น Add นะครับผมถ้าเราเป็น Add อยู่แล้วก็ไม่ต้องเลือกนะครับ ทีนี้นะครับให้เรากดมาที่กรอบสีเนี่ยครับเป็นการเลือกสีไฟนะครับ ว่าเราจะเอาเป็นสีอะไร นะครับ ซึ่งผมก็จะปรับเป็นแบบฟ้าๆหน่อยนะครับ นี่ครับเป็นไฟ LED นะครับ ก็จะมีความแบบขาวๆอมฟ้าๆนะครับผมพอเราได้สีได้ที่แล้วนะครับ เห็นแถบด้านล่างไหมฮะอันนี้จะเป็นการปรับนะครับ ให้มันสว่างมากหรือสว่างน้อยนะครับ ซึ่งผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับ เอาแบบค่อนข้างสว่างนะครับปึ๊บลองซูมดูครับว่าประมาณไหน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดติ๊กถูกไปเลย นี่ครับผม เห็นไหมฮะเราได้ไฟหน้ามาแล้ว แต่ว่าใครจะทำแค่นี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะไปวาดพื้นตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นวาดแบบ วาดแสงไฟอะ วาดแบบไฟลงพื้นอะเดี๋ยวผมขึ้น insert มาให้นะครับ insert ประมาณนี้ คือแบบไฟส่องลงพื้นอะใครจะทำแบบนั้นก็ได้นะครับ ก็ทำเหมือนกันแหละ แค่ปรับ selection อ่อนๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ผมจะทำไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ผมก็จะกดมาเหมือนเดิมเลยครับ กดซ้ายล่างแล้วก็ Paint Mask Selection เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมเลย แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวผมจะเร่ง speed ไปแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะฮะอ๋อลืมบอกไปอย่าง <laughs> ถ้าเกิดว่าใครจะทำไฟรอบที่2นะครับ แล้วไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงไฟที่เราวาดไปเมื่อกี้มันยังขึ้นสีเขียวอยู่ครับ ให้เราทำการลบมันออกไปก่อนนะครับนี่ครับ ลบออกให้เกลี้ยงเลยนะครับ นี่ฮะ ถ้าเราไม่ลบเกิดอะไรขึ้นนะครับ สมมุตินะครับ ผมทำไฟเลี้ยวสีส้มนะครับ แต่ผมไม่ลบไอ้สีเขียวๆนี้ออกนะครับ ไอ้สีส้มของไฟที่เราจะทำต่อไปเนี้ยมันก็จะมาทับไฟหน้าเราอีกทีนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นลบออกก่อนนะครับ ทีนี้เราก็วาดไฟเลยครับผมไป speed run
Keep it real.
เนี่ยครับพอเราทำรูปเสร็จแล้วนะครับเราก็กด Export ด้านขวาล่างเลยนะครับผมเห็นไหมไฟเลี้ยวผมจะทำประมาณนี้เห็นไหมครับสวยๆเลยนะครับเนี่ยครับประมาณนี้เลยนะฮะ เป็นไง ดูดีนะครับผมทีนี้เราก็กด Export ไปเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เลือกที่เราจะเก็บนะครับ Save to Album อะไรเงี้ยแล้วก็เลือกโฟลเดอร์นะครับผม แต่นี้ผม Export ไปแล้ว1อันนะครับ ผมก็จะทับไปเลยแล้วกัน เนี่ยครับเสร็จแล้วนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปทำตามกันดูนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้แอปนี้นะครับ ก็ ไปโหลดกันที่ Play Store ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากได้ตัวโปรแบบไม่มีโฆษณาก็ไป โหลดใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ
なんて。